น้องอ่านเห็นหนังสือหรือยังจ๊ะเขาให้เราปฏิบัติราชการอยู่ภายในที่พักนะคะ
อ๋อเรื่อง work from home ใช่ไหมครับ
ใช่ อ้าวสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
พี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้เรารับหนังสือจากกรมสอบสวนคดีพิเศษให้เราปฏิบัติ ราชการภายในที่พักนะคะแล้วก็นโยบายของเราอ่ะของศูนย์เครือข่ายเราอ่ะเราต้องลงพื้นที่เพื่อไปให้ความรู้ภาคประชาชนใช่ไหมคะเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดทำให้เราลงไปไม่ได้
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นไปตามมติครมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเราต้องทำยังไงคะในช่วงที่เราไปไม่ได้ เรามีแผนหรือยังคะ
เราก็มีการปรับแผนนะครับจากการลงพื้นที่มาใช้ช่องทางสื่อสารออนไลน์ครับเรามีเพจ Facebook ครับแล้วก็มีไลน์กลุ่มนะครับ
ใช่ไลน์กลุ่มเรามีทั้งหมดเกือบ10กลุ่มนะคะมีกลุ่มไลน์ภาคประชาชนเป็นกลุ่มใหญ่เลยจะมีเครือข่ายอยู่ประมาณ100กว่าท่านนะคะแล้วก็กลุ่มต่างๆที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย
อีก7กลุ่มนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีกลุ่มที่เราไปเปิดศูนย์รับข้อมูลข่าวสารอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่เรานำมาแนะนำให้สมาชิกเครือข่ายนะครับได้ ทราบว่าเรามีช่องทางหลายช่องทางที่สำหรับการติดต่อสื่อสารในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ
ใช่ ใช่พอเราลงพื้นที่ไม่ได้นะคะเราก็จะทำคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้รับทราบภารกิจของเราแล้วก็ความรู้ต่างๆนะคะส่งไปทางสื่อโซเชียลต่างๆทั้ง LINE กลุ่มทั้ง Facebook แล้วก็YouTube นะคะ DSI Network ค่ะ
ครับก็อยากให้พี่น้องเครือข่ายนะครับช่วยกันเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดจะมีเรื่องร้องเรียนสามารถ inbox มาได้ค่ะแล้วก็ทาง LINE นะคะทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยจะเป็นพี่อ๋อยน้องอั๋นแล้วก็น้องอื่นๆนะคะที่ส่งไปทาง LINE กลุ่มอะค่ะ
ครับแบบนี้เราก็จะไม่พลาดการติดต่อกันนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพูดถึงคลิปหน้าเนาะเราจะพูดถึงศูนย์รับข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่เครือข่ายอาชญากรรมคดีพิเศษค่ะ
ครับ DSI Station นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆของเราที่เราทำกันอยู่เป็นประจำนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราจะรู้ว่า ความเป็นมาของศูนย์นี้เป็นยังไงเราดูได้คลิปหน้านะคะ
ใช่ครับเราจะมาเริ่มติดตามความเป็นมาของการจัดตั้ง DSI Station ซึ่งถือว่าเป็นการเฝ้าระวังในชุมชน ครับ
ค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ห่างๆ
อย่างห่วงๆ